ตอนนี้ไซตเมสามารถสมัครสมาชิกแบบรายเดือนได้แล้วนะเริ่มต้นเพียง80บาทสำหรับผู้สนับสนุนขั้นเริ่มต้น300บาทสำหรับผู้สนับสนุนระดับกลาง และ750บาทสำหรับผู้สนับสนุนทุนนาะเสื้อรับสัญลักษณ์ผู้ติดตามสุดเท่และสติกเกอร์สุดพิเศษและนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นการช่วยสนับสนุนเราเพื่อเป็นท่อน้ำเลี้ยงในการทำคลิปดีๆต่อไปอีกด้วยหรือจะสนับสนุนเราผ่านทางซุปเปอร์แตงที่อยู่ใต้คลิปที่ท่านถูกใจก็ได้นะและสำหรับใครที่อยากติดต่อเป็นสปอนเซอร์ก็สามารถติดต่อพูดคุยกับเราผ่านแชท a c e b o o k แฟนเพจไซตามะได้เลยครับินดีให้บริการเสมอและสำหรับใครที่ชื่นชอบในการเล่นเกมของผม ก็สามารถคลิกที่เพลย์ลิสต์หน้าช่อง Youtube แล้วเลือกโปรเจกต์ที่คุณสนใจอยากดูได้เลยมีโปรเจกต์ใหม่ๆอัปเดตตลอดแน่นอนที่ช่องไซตามิมากลับมาพบก,กันครั้งมผมกับวันพีทเวอร์ซีเกอร์นะผมมาเรามาลุยกันต่อหลังจากที่พาร์ทที่แล้วเราตัดไปที่หน้าโบสนะครับยังเหลือมิชชั่นให้เราทำอีกทั้งหมด5อันนะครับโอเคมาเราไปลุยกันเลยดีกว่าเอาตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะอันนี้แล้วกัน ในเมืองนี้ใกล้ๆมาพอตรงนี้เลยโอเคเดินขึ้นไปด้านบนเฮ้ยฉันไม่มีทางกลับบ้านหรอกแนะ่อะไรวะเนี่ยเด็กสองคนนี่เฮ้ยพวกเขามีปัญหาอะไรกันอะมาไนดูซิเฮ้ยพวกนายสองคนมีปัญหาอะไรกันงั้นเหรอเอ่อพวกนายหิวก็อยู่หรือเปล่าอะลูฟี่เอา้าเธอก็อยู่นี่ด้วยเหรอจีนเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาเนะี่ยเฮ้ยนายพ่อส่งนายมาหาฉันกันเหรอ เราจะไม่กลับบ้านหรอกนะเราเพิ่งจะได้เจอกันเองเรายังอยากเล่นด้วยกันอยู่เลยอะ่ะเฮ้ยแล้วพวกเขามีปัญหาอะไรงั้นเหรอ<ม>ดูเหมือนว่าสองคนนี้จะหนีออกจากบ้านนะแล้วฉันก็คิดว่าพ่อแม่พวกเขาน่าจะเป็นห่วงอยู่นะโอ้ให้เขาเป็นห่วงไปเลยนี่แหละผลที่เขาจะได้รับจากการที่บอกว่าเราเนี่ยไม่สามารถเป็นเพื่อนกันได้เพราะว่าเราเป็นฝ่ายสนับสนุนกับฝ่ายต่อต้านอะไรเงี้ยใช่เราไม่สนใจหรอกว่าใครจะเป็นฝ่ายต่อต้านหรือฝ่ายสนับสนุนนะนะกระถูกของเธอนะฉันเองก็ไม่เห็นด้วยหรอก แต่เธอรู้ไหมว่าครอบครัวของเธอกังวลมากนะที่เธอสองคนหายตัวไปนะ่ะเธอแน่ใจหรือว่าต้องการจะออกมาโดยที่ไม่บอกอะไรเขาเลยนะ่ะโอเคอืมถ้างั้นเอาจดหมายนี่ไปให้พ่อของเราหน่อยละกันจดหมายงั้นเลยเราคิดว่าเขาน่าจะเข้าใจได้ถ้าอ่านมันนะเอาจดหมายนี้ไปให้เขาแล้วเราจะยอมกลับบ้านโอเคโอเคฉัน <Okay. S 1> okay. จัดให้เพราะงั้นพวกเธออย่าไปไหนไกลเกินกว่านี้ล่ะตกลงไหม ตอนนี้พ่อของเธออยู่ที่ไหนกันเหรอดอนนี่เอ้ยพ่ออะทำงานอยู่น่าจะอยู่ใกล้ๆก,กับทางเข้าเมืองสตีลซิตี้อะนะโอเคฉันจัดการให้ลอยตรงนี้ก็แล้วกันยี่ตกลงตามนั้นนะใช่ตอนนี้ก็แค่รอให้พ่อของเราอ่านจดหมายก่อนแล้วเราก็จัดการตามแผนเลยเอาละงั้นเรามุ่งหน้าไปที่นั่นกันเถอะที่นั่นเฮ้ยทําไมนายอยู่ที่นี่ละเนี่ยอะได้ยินแผนการวะท่านไหนว่างอยู่ก็ทําไมไม่ไปช่วยเธอละ่ะ นอกจากนี้เราก็ไม่รู้ด้วยว่าทางเข้าที่ว่าน้นเป็นทางไหนอะ่ะโอเคถ้างั้นก็จัดไปโอเคมันเหมือนไม่อยากให้เราอยู่ด้วยนะครับให้เราไปช่วยจีนตามหาโอเคสถานที่ก็คือสตีลซิตี้บริเวณทางเข้าอ่านี่ไงทางเข้าพอดีเป๊ปะไปมันต้องการล่อเรากับไอ้จีนออกไปจากตรงนี้นะครับมันมันกำลังมีแผนการอะไรสักอย่างไอ้เด็กสองคนเนี้ยไปเดี๋ยวเราก็รู้กันครับ จัดไปนี่ถือว่าอยู่ในเนื้อเรื่องหลักนะเพราะฉะนั้นผมก็จะไม่ตัดละกันให้ดูแบบเต็มๆเอาละเจอละนี่คือพ่อเดยลูฟี่พวกเด็กๆยังอยู่ไหมอืมฉันก็คิดว่าง,งั้นนะทำไมกันเหรอบ้าเอ้ดอนนี่ทำไมต้องทำเรื่องบ้าๆแบบนี้ด้วยนะเราจะรออยู่ที่ที่พ่อพูดถึงตลอดเขาเขียนในจดหมายแบบนี้นะ่ะที่ที่พ่อพูดถึง ลูกชายของพวกสนับสนุนทัพเรือนั่นมันจะต้องอยู่กับเขาแน่ฉันมั่นใจแบบนั้นฮคุณกำลังจะไปไหนเน่เอ้าวไปซะละเขาไปซะแล้วตอนนี้เขาไม่มีเรื่องที่ต้องกังวลอยู่แล้วงั้นเหรอจินเธอกลับไปหาพวกเด็กๆนะเดี๋ยวฉันจะไปพาลุงมาเองจริงเหรอขอบคุณนะลูฟี่บ้านของเอลิกน่าจะอยู่ทางจัตุรัสของเมืองซิลซิตี้นะมันน่าจะเป็นที่ที่พ่อของเขาไปอะ อาฉันจะไปจัดก,การเรื่องเด็กๆนะโอเคไอ้นั่นน่าจะไปแถวๆบ้านของเอริกอะไรสักอย่างที่อยู่แถวจตุรัสกลางเมืองโอเคปะไปต่องานตามหาคนอีกละวไ,ไปพี่ไปหวังว่าจะไม่โดนพวกสไนเปอร์สอนะ่องเออนะในเมืองแม่งพวกสไนเปอร์เยอะน่าลำคานมากจะโหนบินทีก็แบบชอบโดนสอยชอบโดนยิงโอเคน่าจะทางหน้านี้ สวัสดีเจ๊จิวเจ๊จิวนะใครจำได้บ้างที่เรามาคุยด้วยปึ๊บโอเคมาตรงนี้น่าจะตรงนี้เอาละเจอละต้องขอบคุณลูกชายเรือขอของคุณนะลูกชายของคุณนะ่ะทำให้ลูกชายของผมหนีออกจากบ้านเขาได้รับอิทธิพลมาจากพวกทัพเรือด้วยสินะอ๋อเป็นพวกต่อต้านกับพวกสนับสนุนไอ้ลูกชายของแกได้อิทธิพลมาจากพวกต่อต้านด้วยเหรอ นายเน่ะใช้ชีวิตโดยต,ต่อต้านทุกสิ่งไม่ได้หรอกนะเฮ้ลุงพอได้แล้วลุงฟีมาแฮมนายอีกแล้วเหรอนายไม่ใช่คนที่นี่เดือดซ้ำถอยไปซะทะเลาะกันเองเรากำลังเถียงกันอยู่เงียบหุบปากซะอะไรประมาณนี้เรื่องสำคัญไม่ใช่เรื่องลูกๆของพวกคุณหรอกละ,ละเฮ้ยเอ้ยชั้นเออคือใช่แล้วพวกเด็กๆบอกว,อว่าเขาจะไปที่ที่เราเคยไปกันนี่ นายคงไม่ได้หมายถึงไอ้เกาะปืนใหญ่นั่นหรอกใช่ไหมตอนนี้ที่นั่นเต็มไปด้วยพวกโจรสลัดเลยนะแย่ yeah, แล้วสิเราต้องพาพวกเขากลับมาเดี๋ยวนี้เอาละงั้นไปกันเถอะโอเคเป็นที่ที่อันตรายนะไอ้พวกเด็กพวกนั้นตั้งใจจะไปที่นั่นเพื่อให้พ่อไปหานี่ไงเก Island, าะแคนนอนไอแลนด์นะจันบนนั่นนะโอเคก็ไม่ไกลมากวิ่งไปก็แล้วกันยินยวาร์ปไปเลยก็ได้นะแต่มันก็แอบเลยไปนิดนึง เพราะฉะนั้นวิ่งไปก็ได้ไม่ไกลมากไม่ค่อยได้ชมบรรยากาศในเมืองเท่าไหร่ด้วยไปไม่แต่จริงก็ไกลนะเนี่ยเออแต่ช่างแม่งไดว้วิ่งมาขนาดนี้ละเฮ้ยย่าสไลเปอร์เห็นอีกแล้วมแมงเหยื่อยิงไวด้วยยิงไวย,ยังบอสยังพอทนนะแต่แบบยิงไกลยิงแม่นด้วยอ,อยู่ไหนก็ไม่รู้แม่งกระสุนแม่งมาหากู โอเคไปรีบไปเถอะปล่อยมันไปปล่อยมันตื่นตัวกันไปจนเราเพ่นก่อนอีก300ยเองใกล้ๆอยู่ด้านหลังท่าเรือเลยนะครับตรงนี้ไปร้อยกว่าเมตรโอเคถึงละ ปืนใหญ่เธอพาพ่อหูเขามาได้จนได้นะขอบคุณนะลูฟี่ไม่เป็นไรหรอกว่าแต่พวกเด็กๆล่ะพวกเขาน่าจะอยู่ที่ชายหาดข้างหน้านี่นะเราต้องไปพาพวกเขากลับมาก่อนที่พวกโจรสลัดจะเจอพวกเขาเฮ้ยโอเคแยกย้ายกันออกตามหาเถอะจัดไปครับพวกโจรสลัดอยู่แถ,แ,นนแถวนี้แน่นอนอันนี้เป็นรังโจรสลัดแล้วดูดิโจรสลัดเพียบ แล้ววะช่างแม่งหนีไปก่อนไม่ต้องเล่นกับมันในพวกนี้มัวต่อยมันเสียเวลาครับโอเคน่าอยู่แถวนี้นะอ่าคัดซีนละเฮ้ยฉันจะพูดอีกครั้งนะไม่มีใครอยู่ที่นี่หรอกเพราะงั้นถอยไปซะ,ะฉันว่าเธอไม่เข้าใจอะไรเลยสินะสาวน้อยที่นี่คือลังพวกเรานะทิ้งเด็กพวกนั้นแล้วก็ไปซะเหียรเค <laughs> มันตามพวกเรามาแล้วตอนนี้มันต้องชดใช้ เธออยากจะเจอแบบเดียวกับพวกมันหรือไงกันล่ะฮะหน่อยแน่นายนั่นแหละที่จะต้องถูกจัดการน่ะลูฟี่มาแล้วลูฟี่จัดไปเวลากระทืบจนสลัดมาให้กูได้กระทืบหน่อยเถอะเอ้ยมีจีนมีเลือดด้วยวะไม่เห็นเพราะฉะนั้นเราต้องพยายามอย่าให้มันเข้าใกล้จีนได้เห็นไหมจีนมีเลือดนะครับอือเจอท่าไม่ตายหมัดปืนกนช้างกันนำเข้าไป ไปครึ่งหลอดว่ะไปชิบหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนทิ้งอุ้ยหกือบไปหลบได้ครับพลิวเป็นไงล่ะกูพิวมัดปืนเลดฮอกไอ้เฮียไม่โดนอีกเอาใหม่เอาอเฮียผิดฟ,ฟังต่อยลมอะไรครับเนี่ยอุ้ยหึย่โดนจะได้อาดมากไปละเจอสตอมเข้าไปเรียบร้อยหลับหลับซะ เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ย,ออยถึงตายเราก็จะเอาเด็กพวกนั้นไปด้วยเฮ้ยยังมีพวกมันอีกเหรอเฮ้ยตายซะเฮ้ยช่วยด้วยเฮ้ยเอามือสกรปร,ปรกของแกออกไปซะ,ฮะเฮ้ยหายไปจากเด็กๆพวกเรากระทืบยับ <laughs> พ่อมาช่วยแนะ่นอนว้าวพวกโจรสลัดพวกนั้นถูกตืบเละเลยฮ้ย <laughs> นายสองคนเนี่ยยอดไปเลยนะ <laughs> พ่อพ่อจัดการพวกมันให้เราเหรอ ใช้เวลานาน,านจังเลยนะพ่อทําไมถึงไม่มาให้เร็วกว่านี้ล่ะพ่อขอโทษด้วยนะแต่ลูกก็รู้นี่ว่าที่นี่มันอันตรายนะ่ะทำไมถึงยังมาที่นี่ล่ะ mm hmm. พวกลูกสองคนมาเล่นที่นี่เหมือนกันสินะเราคิดว่าถ้าลูกปลอดภัยเราก็อาจจะมาเป็นเพื่อนกันได้อะนะพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วตอนนั้นเองเราก็มาที่นี่บ่อยเหมือนกันนะทําไมพวกคุณถึงไม่ถูกกันล่ะ mm hmm. อ่านั่นเป็นคาถามที่ดีเลยละตอนแรกฉันก็เป็นห่วง,งเขานะ ฉันบอกเขาแล้วว่ามันอันตรายที่จะต่อต้านพวกทัพเรือน่ะแล้วเขาก็ควรทําตามที่พวกนั้นบอกจะดีกว่านะฉันก็เหมือนกันฉันบอกเขาไปว่าอย่ากลัวพวกทัพเรือเลยฉันว่าหลังจากที่เราโดนจับได้เราก็ไม่ได้คุยกันเลยนะตั้งแต่นั้นมาเฮ้ฮแล้วทําไมไม่คุยกันซะตอนนี้เลยล่ะนายสองคนเป็นเพื่อนกันไม่ใช่เหรอใช่คุยกันเลยแล้วก็คืนดีกันเลยอลูกูถูกนด้ นี่เราจะได้แบบคุยกันแบบเห็นหน้ากันสักทีแบบต่อหน้าต่อตากันสักทีแล้วพ่อพ่อคืนดีกันแล้วเนี่ยเราจะเล่นด้วยกันได้ใช่ไหมฮะไดสิแต่อย่ามาเล่นในที่อันตรายแบบนี้อีกก็แล้วกันนะจีนหมวกฟังต้องขอบคุณพวกเธอสําหรับทุกอย่างเลยนะอฮ้เฮดูเหมือนว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยดีนะลงเอยได้ดีนั่นสิพ่อพวกเขาคืนดีกันแล้วลูกชายก็กลับมาเล่นด้วยกันได้อีกครั้งหนึ่งขอบคุณที่เธอมานะลูฟี่ ฉันคงปกป้องเด็กๆด้วยตัวเองไม่ได้แน่ๆเลยอะยังไงตอนนี้พวกเขาก็ปลอดภัยแล้วหน้าต่างหางกันที่สําคัญน่ะก็นั่นสินะโอเคภารกิจเมมโมรี่เมมโมรี่เลนเรียบร้อยโอเคภารกิจต่อไปก็อันนี้ละกันใกล้ๆกันเคลียร์ใกล้ๆกันไปก่อนโอเคออกด้านซ้ายไปอีกนิดนึงทางที่เราไปหมู่บ้านไอป้านั่นอะป้าเขาเรียกว่าป้ามุสุบิปะ จำชื่อไม่ได้น่าจะใช่นะเหตุการ์อ้าวเหตุการ์ป้าเหมือนเดิมเลยนะโอเคจัดไปครับเฮ่ hey, นี่ป้ามือเที่ยงนี่นะป้าเป็นไงบ้างอะ่ะโอ้โหใช่แล้วละ่ะฉันโอเคดีเออแต่มันจะดีกว่านี้นะถ้าไม่ใช่เพราะไอ้พวกโจรสลัดพวกนั้นมันทําลายทุ่งที่มีวัตถุดิบอยู่ฉันสงสัยจังว่าฉันจะทํายังไงให้วัตถุดิบพอสำหรับมือเที่ยงกันนะฮะบอกทีสิ ฉันจะหาหเจ้าพวกนั้นได้ที่ไหนอ่ะ mm. อืมพวกมันอยู่บนทางแคบๆระหว่างทะเลสาบที่เราเจอกันครั้งแรกไงล่ะที่เราเจอป้าครั้งแรกว่าแต่เธอถามไปทําไมงั้นเหรอซ <c oughs> ันจีบอกเราเสมอว่าอย่าก,กินทิ้งกินขว้างเนะี่ย <c oughs> ฉันจะไปสั่งสอนไอ้เจ้าพวกนั้นสักหน่อย <c oughs> นั่นช่วยฉันได้เยอะเลยละ่ะแต่ก็ระวังตัวด้วยแล้วกันนะโอเคต้องไปกระทืบจนสลัดอีกแล้วเหมือนมันทําลายสถานที่ที่เขา จะเก็บวัตถุดิบในการทำมือเที่ยงนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปสั่งสอนว่าของกิน,อ,น,กนอย่ามาทำลายเล่นแบบนี้มันเสียของมาวนสองทีถึงเลย <c oughs> โคตรไวพวกโจนสลัดไอ้หน้านกมาแกเป็นคนที่ทำลายแหล่งวัตถุดิบสินะแล้วแกมีปัญหาอะไรกับพวกเรางั้นเหรอแกกล้าจะสู้กับพวกเรางั้นเหรอ เดี๋ยวเราจัดให้หนักๆเลยมาจัดไปครับเดี๋ยวก็รู้ว่าใครจะโดนจัดหนักมาเปิดก่อนได้เปรียบจัดการลูกน้องกันไปเชียลูกน้องโยนระเบิดมันเกินไปแล้วุบทีบ่นี่อุยอ้ย,โ,ยโดนเดีด๋ยวๆๆใช้ท่าหมัดปืนกลช้างดีกว่าวกวาดล้างแม่งเลยเรียบร้อยโอ้ตายยางง่ายกระจอกนี่ว่านึกว่าจะเก่งโอ้ได้โอดอภัยให้แล้วด้วย นี่อาจจะชดใช้สิ่งที่เราทําไปไม่ได้นะแต่เอาแผนที่สมบัตินี่ไปเถอะเย็ดเคแผนที่สมบัติโอ้ oh, แผนที่สมบัติกันเหรอเยี่ยมเลยขอบใจโอเคไปกันเถอะเราไปจากที่นี่กันเถอะ <Thank you. S 1> ขอบใจกันแล้วกันนะเออนายพอจะรู้ไหมว่าไอภาพพวกนี้มันอยู่ที่ไหนอ่ะ mm. คือว่าเราเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะนะเราได้ยินมาว่ามีโจรสลัดอยู่ที่โกด,ดังของท่าเรือฮอคัมน่ะเขาอยู่ที่นั่นเกี่ยวกับรู้เรื่องเกี่ยวกับแผนที่สมบัติ แต่ตอนนี้พลเรือเอกของทัพเรืออยู่ที่นั่นเราเลยไม่กล้าเข้าไปนะ mm. จริงเวยสินะจีนบอกอยู่ว่าพลเรือเอกจะมาที่นี่นี่นะระวังข้างนอกนั่นด้วยล่ะเอาละเข้าใจแล้วเอาละฉันจะไปหาคนที่รู้เรื่องแผนที่นั่นดีกว่านะโอเคมีใครบางคนที่รู้เรื่องแผนที่อยู่ที่ท่าเรือนะครับนี่โอเคจัดไปครับมานี่ก็ต้องตามหาแม่งในท่าเรือนี่แหละขึ้นที่สูงดีกว่ามั้ง แต่เท่าที่เห็นนี่มีแต่หาเรือทั้งนั้นเลยเห็นบนลังคาตัวหนึ่งปุ๊บโอเคโอเคเดี๋ยวเราจัดการไอ้ตัวข้างบนก่อนตัวข้างบนนี่แหละที่มันจะเห็นเราเขีรยซุ่มยิงก่อนเลยในพวกเนี้ยตาดีตัวมลีอีกสองตัวเฮ้ยนั่นไงสีเขียวผมว่าได้จากคนนั้นนะโอเคะข้ามไปอีกฝั่งก่อนฟุ๊บ นี่ไงเจอละโดดลงไปหามันเลยอ้าวบาร์กี้ดิวะตกใจหมดเฮ้ยบวกฟางลูฟี่แกมาทำอะไรที่นะี่เนี่ยเฮ้ยบารกี้นายเองเหรอแกหมายความว่าไงชันเองเหรอนะ่ะนี่แกจะบอกว่าแกลืมไปแล้วหรือว่าแกขโมยสมบัติแบบล้ำค่าของฉันไปนะฮะโอ้จริงด้วย นายพอเห็นสมบัติบ้างไหมอ่ะนี่แกพูดไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมเนี่ยฮะเอ่อฉันคิดว่าจะเจอมันแถวๆนี้แล้วเชียวนะอ่ะนั่นสินะแกเป็นพวกที่ไม่ฟังใครเขาพูดเลยสินี่ฉันไม่เห็นสมบัติอะไรทั้งนั้นแหละแล้วถ้าฉันเห็นฉันก็ไม่ให้แกอยู่แล้วเฮ้ยอะไรนะนั่นสมบัติของฉันเอาคืนมานะฉันยังไม่เจอเฟอย แกนี่เป็นผู้ฟังที่แย่ชะมัด <c oughs> นอกจากนี้ไม่ใช่ว่าฉันโกหกตลอดหรอกนะแต่สมบัตินั่นน่ะมันถูกฝังเอาไว้ที่ไหนสักที่นึงอนะลองดูในแผนที่แล้วก็สำรวจร,รอบๆให้ดีตรวจสอบที่สถานที่ที่แกคิดว่าจะเจอสมบัตินะ่ะเ <c oughs> ข้าใจละฉันจะลองดูก็แล้วกันนะ <c oughs> แล้วว่าแต่แกมาทำอะไรที่นี่กันละเนี่ยฮะ,ะนายหมายความว่างไงนะ่ะฮ่าฮ่า หากันแกก็ไม่รู้สินะว่าฉันพูดถึงอะไรน่ะมันก็เยี่ยมไปเลยนานแล้วสินะจะหมวกฟางวันนี้แหละจะเป็นวันที่แบบชะตาของแกเนี่ยมันขาดอืมฉันระสงสัยจริงๆว่าบาร์กี้เป็นโจรสลัดคนที่รู้เรื่องแผนที่คนนั้นหรือเปล่านะโอ้นั่นแกเองเหรอมีใครกําลังมามันก็คือคนเรือเอกนั่นเองชื่ออะไรนะคีซารุมาคนเนี้ยเฮ้ยแก อ่าใช่จริงด้วยหมวกฟางลูฟี่ไม่ใช่เหรอแกคือเหยื่อที่หนีออกมาจากการไล่ล่าเองหรอกแล้วนี่ฮะมันไล่ล่าบักกี้มั้งผมว่าฉันคิดว่าจะเจอสิ่งที่แกต้องการหาถ้าพวกโจรสลัดมาตามหาสมบัติซะอีก,กฉันเกรงว่าข่าวนี้แกจะโชคไม่ค่อยดีนักนะเอาแล้วว่าเจอกับพลเรือเอกครับมาเอาแล้วจัดก่อนได้เปรียบแม่งตัวสูงมากแล้วลูฟี่ตัวเท่าเอว ่อยกระเด็นเฮ้ยหายตัวชิบหาย้ออยอยู่บนนู้นอุยอ้ยเกอบไปอุย้ยแกมาทำอะไรที่นี่ันเลรอบวกฟางลูฟี่อย่ามายุ่งนะอุย้ยแม่งมันวาร์ปได้วะสโลวันเอ้าเชี่ยวาร์ปไปแล้วเฮ้ยไม่ทันโ,โดนอีกแล้วจะเอาใช่ไหมมาหม,มัดปืนกลช้างยังไงล่ะมึงหนานี้เลยสิมึงไม่ทันวะวาร์ปไปแล้นบนเอา้า โอ้แกนี่ยังเด็กแล้วก็โง่เขามากเลยนะอีอะไ,ไรวะแม่งวับไปวับมาอุยอ้ยเลเซอร์มันยิงเลเซอร์ระเบิดแม่งเอ้ยไอ้กูสู้ง่ายๆหนะ่อยก็ไม่ได้เฮ้ยมามาตรงนี้ก็ดีเลยตันแม่งเลยเออเรียบร้อยเป็นไงล่ะมึง <c oughs> โอ้โหเอาละดูซิว่าแกได้เรียนรู้อะไรมาบ้างนะประเด็จประด็จประด็จหื ฮัลโหลฉันบอลซาลิโนพูดโอ้นายนะเองตอนนี้ฉันอยู่กับหววฟางลูฟี่แล้วก็ mm. เรือขึ้นฝั่งอย่างนั้นเหรอนี่คือคำสั่งของคุณเหรอเอาจริงอย่างนั้นเหรอที่ฉันถูกส่งมาเนี่ยก็คือให้ทําตามคำสั่งของคุณที่นี่เพราะงั้นฉันคงไม่มีทางเลือกสินะตอนนี้นะ่ะขัดคำสั่งไม่ได้ห แกเป็นอิสระแล้วหมวกฟางลูฟี่ไปซะ <S <S อะไรนะฉันไม่หนีหรอกื <S 2> <S 2> <S อมยังไงก็ช่างเถอะฉันเกมกว่าฉันคงหมดหน้าที่นี้แล้วนะ่ะเอาละหมวกฟางลูฟี่ใสห่หัวไปซะคำสั่งนั้นมาจากพัาศีโดยตรงถ้าฉันไม่ทำตามผลที่ตามมาก็คงจะไม่ค่อยแบบยังไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไรนะถ้าฉันไม่ทำตามเ่ะเอาละ ฉันคงจะต้องติดต่อไปที่สำนักงานสำนักงานใหญ่ซะหน่อยละสวัสดีสวัสดีสสดนี่บอนซาริโนพูดนะมีใครอยู่ไหมโอ้แปลกแฮะทำไมฉันติดต่อสำนักงานใหญ่ทับเรือไม่ได้กันละ่ะเนี่ยืม<ะ>โอ้นี่แกยังอยู่อีกงั้นเหรอแกนี่เป็นคนที่หัวดื้อสินะฉันจะกลับมาหาแกเมื่อสถานการณ์ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปนะหวังว่าตอนนั้นแกจะยังอยู่ละ่ะแต่ตอนนี้ฉันต้องขอตัวไปก่อนละ่ะ อ้าวไปสละเกิดอะไรขึ้นกันนะเฮ้ยแต่ไงก็ช่างเถอะตอนนี้ฉันต้องตามหาสมบัติให้เจอโอเคตามหาสมบัติที่เรากำลังตามหา,มาเมื่อกี้โอเคได้มาเจพอยต์แผนที่จนสลัดนะครับนี่เราต้องไปหาตามลายแทงที่มันอยู่ในแผนที่เป็นเควสเสริมเหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนอันนี้มันจะได้ทำเป็นเควสหลักก็ทำให้ดูแล้วกันเดี๋ยวมันจะมีเสริมๆให้เดี๋ยวผมไปไล่เก็บเองนอกรอบที่เหลือแต่อันนี้ต้องเล่นให้ดู ดูจากลายแผนที่แล้วนั้นมันก็น่าจะอยู่ที่ตรงแคนนอนไอแลนดเนี่ยป่ะผมว่าเนาะแล้วก็สถานที่นี้มันอยู่มันจะเป็นเหมือนคริสตัลคริสตัลทุยคริสตัลเออพุ่งขึ้นมาโอเคน่าจะแถวๆนี้นะผมว่าน่าจะตรงคอๆสันๆนี่แหละเพราะที่อื่นมันดูไม่มีลักษณะยืดๆออกมาแบบนี้ละโอเคก็น่าจะแถวนี้อา้าวผิดทางต้องหันหลังกลับไป ในรูนี้ที่เราเจอบากี้นี่แหละแถวนี้แหละเฮ้ยอันนี้ปะเนี่ยน่าจะใช่นะหรือเปล่ามันเหมือนรูปร่างเหมือนคริสตัลเออน่าจะตรงนี้นะอืมใช่ไหมแต่มันไม่แหลมว่ะปลายเฮ้ยนี่ไงรู้สึกได้ถึงสมบัติแถวๆนี้แฮะโอเคนี่ไงเจอแล้วสมบัติง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ผมว่าเกมนี้มีอะไรให้ทำเยอะมากตามหาสมบัติก็สนุกนะจัดไปอ่าแผนที่สมบัติเรียบร้อยแล้วภารกิจได้มาตั้ง300พอยพ์ยในสกิลโอเคงั้นเดี๋ยวพาร์ทนี้เราจบตรงนี้ก่อนละกันเนาะเหลืออีก3จุดเดี๋ยวผมจะมาเก็บในพาร์ทหน้าละกันอ่าเดี๋ยววาร์ปไปตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเริ่มภารกิจพาร์ทหน้าตรงนี้เลยโอเคตรงนี้ละกันแล้วเจอกันใหม่พาร์ทหน้าครับผมสำหรับพาร์ทนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย